ท่านผอสั่งอะไร
สเต็กเนื้อสุกกลางไง
อ้าวก็นี่ไงคะสเต็กเนื้อสุกกลาง
แล้วผมจะกินยังไง
นี่ส้อมนี่มีดก็แค่นี้เอง
ปัดต้ม
ขา
ผมไม่ได้หมายถึงอุปกรณ์การกินจะกินยังไงไม่ใช่มีดกับส้อม
คือ คืออะไรคะ
สเต็กเนี่ยผมจะกินยังไง
ทำไมล่ะคะก็ท่านผอสั่งอะไรล่ะคะ
สเต็กเนื้อสุกกลาง
ก็นี่ไงคะสเต็กเนื้อ สุกกลางรอบๆเนี่ยดิบหมดเนี่ยเซลฟี่แล้วส่งไปให้เพื่อนดูว่าถูกไหมคะ
แล้วคนมันจะกินยังไงเราสุกตรงกลางข้างๆดิบเนี่ยผมสั่งสเต็กเนื้อสุกกลางก็คือกึ่งสุกกึ่งดิบ
โอ้ยผอที่หลังสั่งมีเดียม
โอ้โหอยู่ๆมาอินเตอร์ทำไมเนี่ยป้าตุ้ม
ก็จำได้แค่นี้แหละอะไรสุกๆดิบๆเขาเรียกมีเดียมถ้าโซเดียมเนี่ยก็คืออะไรนะ
เกลือ
เออใช่
ยังมีเวลามาตลกอีก นี่ผมจะกินไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยถ้าผมสั่งสเต็กเนื้อสุกอย่างเดียวจะทำยังไง
โอ้งั้นจันทร์อังคารพุธพฤหัสเสาร์อาทิตย์นี่ไม่ส่งค่ะต้องสุกอย่างเดียว
ส่งสุกอย่างเดียว
สุกสุกอย่างเดียวค่ะ